ต้องยอมรับเลยว่า สามถึงสี่ ปีมานี้นะคะ แอปพลิเคชัน TikTok เติบโตเร็วขึ้นอย่างมากๆ หลายคนหันมาเล่นกันมากขึ้น จนทำให้ในตอนนี้นะคะ ผู้ก่อตั้ง TikTok มีทรัพย์สินทั้งสิ้น สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ ขึ้นแท่นมหาเศรษฐีหน้าใหม่ที่ความรวยของเขานั้น ติดอันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลก รวยแซงแซงหน้ามาร์ค ซัคเคอร์เบิร์ก เจ้าของ Facebook ไปแล้ว หากจะย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะคะ หนุ่มมาร์ค ซัคเคอร์เบิร์กเคยร่ำรวยติดอันดับท็อป ห้า หรือท็อป สิบ ของโลก ตอนนี้นะคะ อันดับความร่ำรวยของเขากลับหล่นไปอยู่ที่อันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยทรัพย์สินในตอนนี้ของมาร์ค ซัคเคอร์เบิร์กอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ แต่เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาร์คมีทรัพย์สินมากกว่า เก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ นับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาราคาหุ้นของเมตา บริษัทแม่ของ Facebook และ Instagram ร่วงลงแล้วกว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ความมั่งคั่งของมาร์ค ซัคเคอร์เบิร์กที่เป็น ซี อี โอ และผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทสูญหายไปด้วย